การยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลก็ไม่มีอะไรอีกท่านผู้ชมยุบก็ยุบไปสิสิ่งที่มันจะยุบพรรคก้าวไกลก็คือว่าประการแรกเนี่ยพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบก็ต้องหาพรรคใหม่อยู่ในขณะนี้ลุงป้อมก็คือว่าพลังประชารัฐก็เตรียมเปิดประตูรับเข้ามาแล้วอาจจะยอมจ่ายค่า down payment ไปสัก15ล้าน20ล้านบาทแล้วพวกที่เป็นสสพรรคก้าวไกลนี่ที่มีอุดมการณ์จริงๆหลักการจริงๆเนี่ยผมจะบอกท่านผู้ชมก็คือว่ามันมีน้อยจะมีอยู่บางส่วนซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่มีหลักการอุดมการณ์จริงๆและเข้ามาเพราะตั้งใจทำงานจริงแต่ส่วนใหญ่เขาเรียกพวกอะไรมาพวกส้มหล่นทับตีนตีนบวมเกาะกระแสของความต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยของประชาชนแล้วความเบื่อหน่ายที่ประชาชนมีต่อพรรคการเมืองเก่าๆไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคต่างๆแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นแล้วก็มีจำนวนหนึ่งสสพรรคก้าวไกลมี140เสียง140เสียงเนี่ยแน่นอนที่สุดหัวหน้าพรรคก้าวไกลหรือกลุ่มธนาธรนั้นก็ไม่โง่ก็คงจะต้องตั้งพรรคการเมืองไว้รองรับก็คนถ้าจะบอกว่าไปอยู่พรรคการเมืองใหม่ของพรรคก้าวไกลเก่าอีก140เสียงก็คงจะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าจะบอกว่าไปกัน100เสียงแล้วเหลือที่นี่40เสียงก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีพรรคที่ไม่ยอมไปกับพรรคใหม่ของก้าวไกลแต่ยอมที่จะขายตัวให้เขาจ่ายเงินจ่ายทองมาและก็กะที่จะเล่นการเมืองครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเพราะคนพวกนี้ก็รู้ข้อที่1ตัวเองเข้ามาเนี่ยเพราะฟลุกเพราะกระแสข้อที่2ตัวเองว่าถ้าตัวเองจะมาที่นี่แล้วเนี่ยถ้ามาอยู่สมมุติว่าไปอยู่พรรคลุงป้อมอย่างเงี้ยรับเงินดาวเพย์เมนต์ไป15ล้านหรือ20ล้านเนี่ยแน่นอนที่สุดการเลือกตั้งครั้งต่อไปเขาจะไม่ได้เสียงละเขาก็จะสอบตกแต่เขาพร้อมจะสอบตกเพราะเขาจะตังเก็บที่น่าสนใจก็คือว่าพรรคลุงป้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือคนรอบตัวกำลังกระดีกระดาว่าน่าจะเข้ามาได้สัก50เสียง50เสียงนี่ก็ตีสักพันล้านบาทแล้วกันไม่เป็นไรบวกพรรคก้าวไกลอีกก็ประมาณ80กว่าเสียงก็สามารถที่จะชูตัวเองขึ้นมาเป็นนายกได้